ใบไหนแท้หรือปลอมให้ทายกันนะคะ จะซื้อใบไหนดีนะคะ แน่นอนใบนี้นะคะ ของแท้พอจะดูออกหรือเปล่า ข้อแรกเลยให้ดูหูมันก็ต่างกันแล้วนะคะ หูของแท้เนี่ยจะค่อนข้าง เล็กกว่า แต่หูของปลอมเนี่ยใหญ่แล้วก็แข็งนะคะ texture การจับนะคะของปลอมเนี่ย เนื้อ canvas เขาจะค่อนข้างแข็งหน่อย แต่ของแท้เนี่ยมันจะค่อนข้างนิ่ม จะเป็นหนังค่อนข้างนิ่มนะคะ คือพูดง่าย ๆว่าของแท้เนี่ยหนังเหมือนของปลอมเลย ก็คือแบบมันดูเบา มันดูเบา มันดูนิ่ม แต่ของปลอมเนี่ยมันดูแข็ง มันดูแข็งไปหมดนะคะ ก็จะดูที่เรื่องตัวหู จุดต่อมาที่ให้ดูนะคะ เรื่องการตัดเย็บแล้วกันนะคะ การตัดเย็บของปลอมนี่ก็จะค่อนข้างที่จะไม่เรียบร้อยนะคะ อาจจะมีการเย็บไม่สวยงามนะคะ แน่นอนว่าของแท้ก็จะต้องมีการเย็บที่ค่อนข้างประณีตสวยงามนะคะ และจุดที่สำคัญไม่ว่าจะทุกแบรนด์ที่ครูจะพยายามย้ำเสมอก็คือเรื่องกลิ่นค่ะ ก็คือจะต้องดมนะคะ ก็ต้องใช้จมูกในการดมก็คือว่าของปลอมเนี่ย มันจะค่อนข้างเป็นกลิ่นเหมือน PU หรือ PVC นะคะ จะเป็นกลิ่นค่อนข้างเหม็นนะ แต่ของแท้จะมีกลิ่นหนังที่ค่อนข้างหอมนะคะ เรื่องกลิ่นเนี่ยสามารถคัดกรองได้ประมาณ 30%ถ้าเป็นกระเป๋าใหม่นะคะ แต่ถ้าเป็นกระเป๋าเก่าที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว เรื่องกลิ่นอาจจะใช้ไม่ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไม่อยากปวดหัวต้องมานั่งดมอะไรอย่างนี้นะคะ ซื้อกับสะสมได้เลยค่ะ